สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญพาเพื่อนๆไปเก็บหญ้าหวานฝรั่งกับผักติ้วฝรั่งค่ะ มาชมกันเลยค่ะ
กำลังออกค่ะ ผักหญ้าหวานค่ะ กองามมากค่ะเพื่อนๆ กำลังอ่อน อันนี้ต้นที่มันมียอดแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้กำลังออกยังไม่มียอดค่ะ หญ้าหวานกำลังเล็กๆอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ที่นอร์เวย์มันขึ้นสายค่ะ อ่อนค่ะ งามมากเลยค่ะ หญ้าหวานกำลังขึ้นงามๆ นี่ก็กอหนึ่งค่ะเพื่อนๆ มันยังเล็กอยู่เลย แต่ยายเพ็ญจะเก็บต้นใหญ่นี้ค่ะ ต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวให้โตอีกหน่อย เดี๋ยวจะมาเก็บค่ะ โอ้ย อันนี้เอาไว้ค่ะ ยอดยังไม่มีเลย เออ เอายอดหนึ่งค่ะ ต้นเตี้ยอยู่ค่ะ แต่ก็เอาค่ะเพื่อนๆ หญ้าหวานยิ่งเก็บยิ่งออกค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นต้นผักติ้วค่ะเพื่อนๆ ผักติ้วค่ะ กอเล็กค่ะผักติ้ว ปีที่แล้วเก็บกอใหญ่มากค่ะ กำลังถอดยอดค่ะ ผักติ้วนอร์เวย์ค่ะ ออกเปรี้ยวค่ะเพื่อนๆ อันนี้มันเล็กค่ะ กอเล็กค่ะ วันนี้ก็ได้มากำหนึ่งค่ะ ผักติ้วอยู่ขวามือ ได้มาหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นผักหญ้าหวานค่ะเพื่อนๆ กำลังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ อ่อนมากเลยค่ะ หักดังเปาะเปาะเลยค่ะ เวลาเก็บ ได้ผักติ้วกับผักหญ้าหวานมาอย่างละกำค่ะ